คลิปนี้เรามาคุยกันเกี่ยวกับคำว่า franchise ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ มาดูตัวอย่างกันครับ Our basketball franchise won many games this season. Franchise หรือทีมบาสเกตบอลของพวกเราชนะหลายเกมในฤดูกาลนี้คำว่า franchise ในที่นี้จะใช้ในบริบททางการกีฬา ซึ่งเน้นที่สหรัฐอเมริกาและแคนาดาเป็นหลักครับ โดยคำว่า franchise มีความหมายว่า ทีมกีฬาอาชีพที่เป็นสมาชิกของลีกกีฬาอาชีพ เช่น ลีกอเมริกันฟุตบอล NFL มีแฟรนไชส์หรือทีมดังๆ เช่น Dallas Cowboys Pittsburgh Steelers หรือลีกบาสเกตบอล NBA มีแฟรนไชส์หรือทีมดังๆ เช่น Los Angeles Lakers และ Chicago Bulls เป็นต้น คำว่า franchise นี้จะมีความหมายคล้ายๆกับคำว่า club หรือสโมสรฟุตบอลในฝั่งยุโรป เช่น Manchester United Real Madrid แต่คำว่า franchise และ club เนี่ยมันจะมีรายละเอียดปลีกย่อยต่างกัน เช่นการเป็นเจ้าของและความเป็นองค์กรธุรกิจ ลักษณะการเป็นสมาชิกของลีก และผลประโยชน์ต่างๆ เป็นต้น โดยทั่วไปคำว่า franchise และ club เนี่ยจะกินความหมายกว้างกว่าคำว่าทีม แต่ในภาษาพูดทั่วไป ผู้คนก็มักจะใช้คำว่าทีม เพื่อสื่อความหมายกันมากกว่า เพราะมักจะจำกัดวงไว้ที่ทีมที่ลงสนามแข่งขันเป็นหลัก ไม่ได้เน้นที่ตัวองค์กรทั้งหมด เหมือนคำว่า franchise หรือ club เราจำคำว่า franchise ในความหมายนี้ไว้ก็ดีครับ เพราะในการรายงานข่าวหรือในบริบทที่เป็นทางการเนี่ยก็ยังเห็นคำนี้มีใช้อยู่ มาดูตัวอย่างนะครับ The franchise owner announced plans to build a new stadium. เจ้าของแฟรนไชส์หรือเจ้าของทีม ประกาศแผนสร้างสนามกีฬาแห่งใหม่ อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนฝูงและลูกหลานนะครับ พร้อมกดติดตาม ภาษาอังกฤษไม่ได้ยากอย่างที่คิดครับ ถ้าเราใกล้ชิดกับมัน มาเรามาบินไปด้วยกันครับ สถานีหน้า ดวงจันทร์